นะครับยิงปืนนะ ได้วุฒิใหม่ยังโอ้ นี่ตอนแรกคน ผมใช้อันนี้แล้วผมก็มาเปลี่ยน เป็นอันนี้ ผมก็เห็นไม่ได้ใช้ผมก็เปลี่ยนมาซื้ออันนี้ ผมก็เอาอันนี้มาเปลี่ยนมาซื้ออันนี้นะครับ ก็พวกนี้ผมก็จะไปซื้อเลเซอร์ วันนี้ ผมก็จะซื้อปืนผมน่าจะซื้อปืนนี้เดี๋ยวรอคลิปหน้าผมจะซื้อของพวกนั้นเดี๋ยวรอ นะครับแล้วเราก็จะมาเล่นแบบต่อสู้กันก่อน เดี๋ยว ถ้าก็จะจบคลิปเดี๋ยวผมจะสอน วิธีเล่นกับเพื่อนถ้าใครเล่นเกมนี้เหมือนกันแล้วคุณก็ไปบอก เพื่อนคุณก็ไปหาเพื่อนแล้วบอกให้เพื่อนกดนี้เหมือนคุณ ก็ใช้เน็ตของเพื่อนคุณ ใช่ไหมครับเดี๋ยวผมจะสอนวิธีใช้ คนนี้นะครับ เข้าใจแล้วใช่ไหมครับ เป้งมือก็ทำอะไร มันก็ ปุ๊บบุ๊บแบบนี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยตัวชิ ไม่บอกอุ้ย เราเลยซื้อแป๊บเดียวผมตาย ตาย นะฮะ ว้าว เอ เฮช เพื่อตาย มาเล่นทีเผลอ มั่วมั่วมั่วเรียบใหม่ นี่ไงปุ๊บปุ๊บเป้ง เป้งเป้งเป้งนี่ อย่าหาเพื่อ ตาย รู้สึกเหมือนว่ามันค้างๆว่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงขอดูแป๊บนึง อุ้ย อุ้ยอุ้ยตาย อุ้ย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  จะแพ็กเชียว ตายทางใช้จะแพ็ก หวาน หวานเย็บประสุก็ดีกว่าเป้ง เป้ง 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 จุดอ่อน จุดอ่อน นี่ค่ะ ไอ จะคือกูโดน เยอะเสียเลือด เล็ง ยิง ยิง เอื้อตาย ตอนนี้ผมก็ยังไม่อยากพูดแป๊บหนึ่ง ตอนนี้ผมไม่อยากพูดแล้วยอที่เผลอ ไม่ใช่สิ ต้องเล่นแบบมันยังไม่รู้ตัว นั่นไงเรารู้ตัวแล้วใครยิงมา นั่นไงมันไงที่มันยิงผมผมจะตาย ตาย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  ว่า วันวันวันมาวัน คนนี้ อย่า ลบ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  ลบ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  นั่นไง บุ้มระเบิดระเบิดใหญ่ ตาย เก็บโล่ รีบ เราชนะแน่ บุ้มแย่ โอ้พวกเราชนะบอกแล้ว อ๋อได้3 บาทเอง ก็ยังดีกว่ายังไม่ได้สักบาท ทีนี้ก็ใช้ได้อยู่ โลโลก็ยังได้ ก็ถือว่าใช้ได้นะคะ ที่
เออ อู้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 แบบแรกมันเป็นไปด้วยกัน แต่ว่าจะฟ้องกัน อืม อืม ได้เป็นมาตรฐานเป็น อืม อืม อืม
มันเอา โอน มา ป่ามาแล้ว ว้าว ว้าว เย้ ยิงให้มัน วันว่า97 ก่อนนะ
คดีทำมันจุกหัวไฟเลย
ทันทีเผลอ
โอ้ปั๊บ กล้าไปยังมาหันเลยครับไป
มันว่าเจ็ด
ไอ้นี่ละอยู่มือแก้วนี่หรอให้
ไม่ได้นะ
ได้บ่ได้มึงถ้าบ่ได้นี่ก็คือเป็นพญวัดนะลูก
หยุด
นี่ก็ 3 4 6 4 5 6โอ้มาตี
อย่าเพิ่งตายนะเฮ้ย วอช เเลเซอร์ นี้
ตัวโรงเรียนมันนอนมาดูเลย นอน
นี่เห็น ยิงตายเลย ต้องกับนุภาษาคนมามันยังไม่มาตังก็มา
อยู่กัน
ช้าโคตรโคตรโคตร
เดินมาบ้านหนึ่งสองเดี๋ยวไปสองก็เรื่องเรียนน้องโอ้
ขอเลือด
เหมือน บ่แฟนนี่เลิกอย่างนั้นแบบนี้ก็เปิดไปอยู่ด้วยกัน
มาด้วยเลยมาด้วยเอือ
โอ้ก็ไป ตีปั๊บตีปั๊บ ไปเลยตรงนี้ ไปการ
เล่นเลย
ล้มถึงแล้ว
ก็สายเลยสายเลย
ผมจะคิดเลย
เดี๋ยวนี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ